อารมณ์โกรธ อารมณ์เสีย ก็เหมือนกับปัสสาวะนะครับ เราต้องเอาออก เราเก็บไว้ไม่ได้ มันคือของเสีย วันนี้ผมมีเคล็ดลับ ห้า วินาทีมาบอก เวลาเราโกรธ เช่นเวลาคนขับรถปาดหน้า เราก็ต้อง หายใจเข้า แล้วก็ปล่อยออก หรือระยะเวลาประมาณ ห้า วินาทีต้องปล่อยออก เพราะอะไร เพราะเราจะได้ไม่สะสมของเสียนั้นไว้ แล้วไปกระทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่น ซึ่งสิ่งนั้นจะส่งผลกระทบต่อเรา จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราไปทำ ถ้าเราควบคุมมันได้ ความสุขจะเกิดกับเรา เวลาเขาปาดหน้าเราก็บอกเออ สงสัยเขาคงรีบเนาะ ให้เขาไปก่อน เราก็จะไปตามเป้าหมายของเราได้ แต่ถ้าเกิดเราไปปาดหน้าเขา เป้าหมายเราก็ไปไม่ถึง ความสุขหมดทันที ฉะนั้นกฎ ห้า วินาที คือกฎที่ทำได้จริงและใช้ได้เลย กับทุกสถานการณ์ที่เวลามีอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราต้องควบคุมให้ได้ภายใน ห้า วินาที คนที่ประสบความสำเร็จสูง คือคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้สูง ฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จ ลองดูนะครับ ว่าการควบคุมอารมณ์ภายใน ห้า วินาที ทำได้จริง ทำได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝึกประจำแล้วจะทำให้เรามีความสุข ประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่คุณคิด โชคดีครับ